แจกเงิน 3,000 บาท ในเดือนตุลาคมนี้ 10 ล้านคน พร้อมเปิดให้ลงทะเบียน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง โครงการคนละครึ่ง โดยจะมีข้อมูลเป็นมาอย่างไร ฝากรับฟังรับชมได้เลยครับ จากในกรณีสบส.เห็นชอบหลักการ โครงการคนละครึ่งแจกเงิน 3,000 บาท กว่า 10 ล้านคน วงเงินกว่า 51,000 ล้านบาท จำกัดสิทธิ์ ห้ามผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เข้าร่วมโครงการ และเริ่มลงทะเบียน กลางเดือนตุลาคม นายอนุชาบูรพชัยศรี โฆษก สำนักงบนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า ที่ประชุมสบส.เห็นชอบหลักเกณฑ์ โครงการคนละครึ่ง โดยภาครัฐจะให้สิทธิประโยชน์ โดยอาศัยวิธีการร่วมจ่าย หรือ โคเพลย์ 50% ไม่เกิน 100 บาท ต่อคนต่อวัน หรือไม่เกิน 3,000 บาทต่อคน จำนวน 10 ล้านคน จนถึงสิ้นเดือนธันวาคม 2563 สำหรับผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ ต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป และลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakrung.com ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมนี้ ขณะเดียวกัน จะเปิดรับลงทะเบียนร้านค้าในโครงการ ซึ่งไม่ใช่นิติบุคคล เช่น ร้านค้า หาบเร่ แผงลอย ส่วนร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ต ไม่สามารถเข้าร่วมได้ และพร้อมจะเพิ่มวงเงินใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากเดิมคนละ 200-300 บาท เป็น 500 บาท เป็นเวลา 3 เดือนแทน และไม่สามารถเข้าโครงการคนละครึ่งได้ คาดว่าใช้วงเงินรวม 51,000 ล้านบาท ซึ่งจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า จบข่าว ถ้าดูจนจบคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยด้วยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ